แกะกล่องพัสดุ EP 12 ข้างในนั้นจะเป็นอะไรนั้น มาดูกันเลย ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุอีกตามเคยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยเนาะนี่เป็นกล่อง เอ๊ะแต่ว่า มีความสงสัยอยู่ว่า เป็นกล่องแต่ว่าทำไมของที่สั่งไปก็อันเล็กนิดเดียวแต่ว่าทำไมถึงมาเป็นกล่องๆ <laughs> นึกว่าจะห่อบับเบิ้ลมานะคะ นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแกะดูกำลังแกะ วายโอ้โห นี่นะคะทุกคนกำลังทำการแกะมัน เปิดมันได้แล้ว โอเคค่ะว้ายเดี๋ยวแกะแล้วนะคะ กาวเหนียว โอเคค่ะทุกคนเราก็จะหยิบ อุ้ย หยิบของข้างในออกมา อึบอึบอึบ เอาใส่ไว้ในกล่องนี้ก่อนนะว้ายโอเคแล้วเรามาดูนะคะที่อยู่ในบับเบิ้ลนี้เนาะโอ้ห่อมาซะแบบว่าโอเคโอ้โหห่อมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่อยู่ในนี้คืออะไร โอเค เอาออกมาได้แล้ว bubble ก็จะเป็นถุงแบบนี้เลย โอเค โอเค ไม่บี้ดีกว่า ไม่บี้ เอายัดใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม โอเค นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กัน โอเคนะคะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะแกะอันนี้ แล้วก็เอาใส่ไว้ ไอ้ยะ ฮึบ ดึงออกมาเลยเนาะ
หยุดปุ่ม
โอเค นี่ได้แล้วนะคะทุกคน นี่มันเป็นอันนี้ มันเป็นแฟลชไดรฟ์นะคะทุกคน แฟลชไดรฟ์
Notification from YouTube.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษค่ะทุกคน เกือบแล้วไงล่ะ โอเค สรุปแล้วว่ามันก็คือแฟลชไดรฟ์นะคะ แฟลชไดรฟ์ 32 กิกะไบต์นะคะทุกคน นี่ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในถุง เอ้ย มันอยู่ในกล่องเล็กๆ แบบนี้ แล้วมันอันเล็กด้วย ก็เลยยังไม่ได้แกะมัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ